คณะผู้บริหารบางส่วน จึงทำให้ชื่อนี้ยังมีโอกาสยาก
สวัสดีค่ะ วันนี้มีอาหาร
สำหรับการเป็นหัวหน้าพรรคในช่วงเวลานี้เพราะหลายคนมองว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์กลับมานะ
ทอดปลานิลนะคะ
ไม่อยากเป็นรัฐบาลแน่
แล้วก็ราดด้วย
อยากคงจะอยู่เป็นฝ่ายค้านแล้วก็สร้างผลงานไปเรื่อยๆ
น้ำจิ้มออกเปรี้ยวนิดนึงค่ะใช้มะม่วงทำ
ขณะที่ชื่อเลขาธิการพรรคคนใหม่ที่เอ่ยถึงกันมากนะฮะก็คือคุณชัยชนะเกตเตโช
เครื่องปรุง น้ำตาลผงชูรส
รองเลขาธิการพรรค
น้ำปลาค่ะ
สสนครศรีธรรมราชถูกวางตัวให้เป็นเลขาธิการพรรคคนใหม่
พริก
แทนที่คุณเฉลิมชัย
แล้วก็
ที่สนับสนุนคุณชัยชนะด้วยครับอืมก็น่าสนใจก็จับตากันนะครับ
กระเทียมหั่นนะคะ
เบื้องต้นก็กรอบก็คือวันที่ เก้า กรกฎาคมนะทิศทางประชาธิปัตย์จะไปอย่างไรต่อหลังจากนี้
วิธีกินก็
ปิดท้ายกันที่เรื่องนี้กันหน่อยครับ
ตักเอา
มีความเคลื่อนไหวที่ ดี เอสไอไปพบกับผู้บริหารของทางปตทนะครับ
น้ำจิ้มเนี่ยมาราดปลานะคะ
หลังจากที่ผู้ถือหุ้นแจ้งความปมสอบทุจริตหัวราคา
ก็จะอร่อย แบบอาหาร
เบื้องต้นเนี่ยพบข้อมูลเข้าข่ายผิดปกติพร้อมกับมีการตั้งคณะทำงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานในเรื่องนี้นะครับแล้วก็จะเคาะกันว่าจะให้คดีนี้เป็นคดีพิเศษหรือไม่ตามกรอบระยะเวลา
สุขภาพนิดนึงค่ะ วันนี้ทานปลา ทานปลานิลทอด ราด น้ำพริกน้ำจิ้มก็ได้
สามเดือน
เรียกยังไงก็ได้ค่ะ
ปรากฏว่าพันตำรวจตรี ยุทธนาแพศักดิ์ครับรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเดินทางไปพบกับนายอรรถพลฤกษ์ไพบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตทจำกัดมหาชน
สูตรของเราเองค่ะ แต่ก็อร่อยค่ะ
หลังเจอประเด็นผู้ถือหุ้น
ทานกับข้าวข้าวสวย
แล้วก็อาจจะถือเป็นผู้เสียหายของปตท จี จี ซี ไปกล่าวโทษต่อทาง ดี เอส ไอ นะครับแล้วก็ทางกกตพร้อมกับหนังสือแจ้งประธานบอร์ดปตทให้ตรวจสอบขบวนการสมยอมราคาทำให้ราคาผิดไปจากสภาพเดิม
ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ
แล้วก็อาจจะมีการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ใดผู้หนึ่งนำไปสู่พฤติการลักษณะฟอกเงิน ซึ่งผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทในกลุ่มปตทด้วยนะครับตอนนี้
ทอดปลาให้เกรียมนิดนึง
ดีเอส ไอ เนี่ยตั้งคณะทำงานขึ้นมาแสวงหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับ
โอเคนะคะ
มีตรวจสอบดูว่าเข้าลักษณะคดีพิเศษหรือไม่
วันนี้เรามีเมนูทอดปลาราด
เบื้องต้นเนี่ยทางรองอธิบดีเปิดเผยว่าทางคุณอรรถพลเองให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการสืบค้นเอกสาร
น้ำจิ้มน้ำพริก เรียกยังไงก็ได้ค่ะ ทานที่บ้านนะคะ
แล้วก็จากการตรวจสอบพบว่าอาจจะมีข้อมูลเข้าข่ายความผิดแต่ยังไม่สามารถระบุฐานความผิดได้
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะ เราทำเมนูง่ายๆ
และผู้รับผิด ได้อย่างชัดเจนก็ต้องรอในเรื่องของหลักฐานมีกรอบระยะเวลา
เพื่อนๆมีเมนู
สาม เดือนนะครับ
ดีๆก็
อีกประเด็นหนึ่งอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานก็คือเรื่องของการซื้อขายน้ำมันระหว่างจี
แนะนำแล้วก็เข้ามาทักทายได้นะคะ
จี ซี กับพี
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ที ทีโอ อาร์ ว่ามีการกำหนดราคาในลักษณะเอื้อประโยชน์ต่อผู้ใดผู้หนึ่งหรือเปล่า รวมไปถึงเรื่องของการซื้อขายน้ำมันที่จ่ายเงินไปก่อน แต่ไม่ได้ส่งสินค้าจริงก่อนหน้านี้ ซึ่งได้มีการขอเอกสารไปยังปตทว่ามีการตั้งคณะกรรมการดำเนินการในเรื่องนี้หรือเปล่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดก่อนคุณอรรถพลฤกษ์ไพบูลย์เข้ามารับตำแหน่งนะครับ